โอเคนะครับ ต่อไปอาจารย์ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มตัวตัวนี้นะ เป็นที่ใช้สำหรับการ ค้นหาข้อมูลนะครับ การเพิ่มข้อมูล การแก้ไขการลบการ refresh นะครับ ก็จะมีทั้ง text box แล้วก็ปุ่มต่างๆเนาะอ่ะ โอเค ก็มาต่อ อาจารย์จะใช้ table layout panel นะ มาช่วย กก็จะไปที่ toolbox เหมือนเดิมพิมพ์ table อ่ะเราพิมพ์แค่นี้เขามาหมดแล้วเนี่ย เรากดลากลงมาเลยปุ๊บ แบบนี้นะครับ ค่าเริ่มต้นที่เขาให้มาจะเป็นสองคอลัมน์สองแถว เราก็บอกว่าต้องการแถวเดียวนะครับ เราก็ remove last row ลบแถวสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะ ก่อนอื่นนะอาจารย์จะปรับแบบนี้ก่อนนี่ อาจารย์จะปรับให้เขาอยู่ใน ความสูงความอะไรต่างๆ ความสูงความกว้างเนี่ย ให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะ ต่อไปเราค่อยมาปรับคุณสมบัติ ของคอลัมน์ต่างๆเนาะ อ่าทีนี้อาจารย์จะเพิ่มมาอีกนะคอลัมน์ตอนนี้มีสองใช่ไหมอาจารย์จะเพิ่มมาก็มาตรงนี้ มุมบน มุมบนขวาเนี่ย กดตรงลูกศรตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บนี่ edit row and column นะครับปึ๊บ มันมีอยู่แล้วสองนะครับ อาจารย์ต้องการมาอีกนะ ก็กดมาเล็ตตรงนี้เลยนะ add เนี่ยครับผมนะปึ๊บ อาจารย์ก็จะปรับประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เราลอง ปรับมา เจ็ด อันก่อนแล้วก็กดโอเคดูปุ๊บเขาก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย ซึ่งมันไม่สวยใช่ไหมครับ เราต้องแบ่งขนาดให้มันสวยงามเนาะ อาจารย์ก็จะปรับเลย edit row and column ปุ๊บ นะต่อไปก็มาปรับในแต่ละคอลัมน์เนี่ยนะ ให้ให้ว่ามันกว้างประมาณไหนกำลังสวยเนาะอ่ะคอลัมน์แรกนะครับ อาจารย์จะปรับแบบ absolute ก็คือว่ากำหนดตายตัวประมาณ สามร้อย พิกเซลนะครับ อันนี้ปรับปรับได้เองนะ เราเราเปลี่ยนแปลงได้เองนะครับ เอาเอาตามที่เหมาะกับคอมของเรานะ มันดูสวยนะครับผมอ่าในในเบื้องต้นเนี่ยอาจารย์ปรับ สามร้อย คอลัมน์แรก คอลัมน์ที่สอง อาจารย์บอกว่า absolute ไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า คอลัมน์ที่สามก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ คอลัมน์ที่สี่ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ คอลัมน์ห้า หนึ่งร้อยยี่สิบ คอลัมน์หกก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คอลัมน์สุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่จะยืดหยุ่นนะ เพราะว่าเขาไม่มี control อะไรใดๆข้างในใช่ไหม เราต้องยืดหยุ่นแบบ auto นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะ size type นะ เป็น auto ให้เขาปรับไปเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่มีการใช้กับ control ใดๆนะครับ ตัวคอลัมน์แรกเนี่ยอาจารย์จะวาง text box สำหรับการค้นหาข้อมูลนะครับ คือพิมพ์ keyword เหมือนเราพิมพ์ใน Google นะครับ แล้วก็เนี่ยพวกนี้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยอาจารย์จะใช้สำหรับการวางปุ่มต่างๆ ที่ใช้สำหรับการคลิกกดเนาะนะส่วนคอลัมน์สุดท้ายเนี่ยเอาไว้ขยับตามออ